สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับเพื่อนพิมพ์เช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาทำจาปาตีทานกับกาแฟตอนเช้านะคะ จาปาตี เป็น เหมือนอาหารเช้าก็ได้ หรือจะทานเป็นอาหารมื้อหลักของอินเดีย ซึ่งเขาจะทานกับแกงถั่วนะคะ อันนี้เราจะมา ปรับเข้ากับ อาหารมื้อเช้าของเรา อันนี้คือแป้งที่เรานวดไว้แล้วนะคะ นวดพร้อมที่จะนำมาอบหรือทอดในกระทะนะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะ ส่วนผสมที่เรานวดแป้งไว้เมื่อวานจะมีอะไรบ้าง ขอวางไว้นิดนึงนะคะ เราจะไม่ให้แป้งติดมือเราก็ใช้ แป้งสาลีอเนกประสงค์ นี่ค่ะ แป้งที่เรานวดแล้วเก็บไว้ เพราะว่าการนวดแป้งก็ใช้เวลาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะพี่น้อง เราก็เลยต้องนวด เอาไว้ก่อนนะคะ นี่คือแป้งที่เรานวดเอาไว้ นี่นะคะ ลักษณะนี้ วางไว้ ส่วนผสมก็เป็น นี่ค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ ผงขมิ้นค่ะ เกลือป่นค่ะ แล้วก็จะเป็น นี่ค่ะ พริกป่นอินเดียนะคะ พริกป่นอินเดีย แล้วก็มาซาล่า มาซาล่านี่ค่ะ จะเป็นผงมาซาล่าจะเป็นหอมๆนะคะ ใช้ปรุง อันนี้เราตั้งเตาไว้รอ เดี๋ยวจะไหม้ซะก่อนนะคะ เอาไฟอ่อนๆ ไฟอ่อนๆ จะมาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวไปทานด้วยกันกับกาแฟ วันนี้กาแฟ เพื่อนพิมพ์ไม่อยากก้อนใหญ่มากนะคะ เพราะเราใช้กระทะใบเล็กๆ มือสมัครเล่น มือสมัครเล่น แต่อยากทานนะคะ มือสมัครเล่น ลวก <laughs> แค่ให้แผ่นบางนิดหน่อย รีดรีด จะได้สุกเร็วๆรีดรีดรีด นี่ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ดูกันนะคะ นี่แผ่นแป้งของเรา ตาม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  ทอดกันเลยจ้ะยืด นี่ เราทำแค่แผ่นเดียวเพราะเราทานคนเดียว ไม่มีใครมาทานกับเรา ดูกันนะคะ เพื่อนๆดู ขยับเข้ามาอีกนิด ชิดๆเข้ามาอีกหน่อย ปรับไฟที่อุณหภูมิจะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ จะทำ2ชิ้นเดี๋ยวก็จะเหลือใช้เหลือ เก็บไว้ได้นี่ค่ะแป้ง เก็บไว้ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เราอยากทานเมื่อไหร่เราก็มาทำ เห็นไหมคะ ลองชิมดูกันเลยนะพี่น้อง แต่เรา บอกเลยว่าทานแล้วจะติดใจ เพราะว่ามันจะหอมหอมเครื่องเทศ เดี๋ยวอีกก้อนหนึ่ง เราจะมาทำ ใส่งาดำ แล้วก็งาขาวนี่ค่ะเราจะผสมลงไปในก้อนนี้นะคะทานเพื่อสุขภาพเพิ่มวิตามินซี โอ้ no เพิ่ม แคลเซียมเพื่อกระดูก ช่วงนี้โควิดขึ้นสมองนะคะอะไรก็จะวิตามินซีไปหมดเลยครับ พี่น้อง เห็นไหมคะเริ่ม เกือบจะใช้ได้แล้ว เราใส่น้ำมันแค่นี้เดียวนะคะไม่ให้ติดกระทะ ครั้งที่ใจที่ปรารถนา น่าทานไหมคะเพื่อนๆ หอมๆกรอบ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  จาปาตี เขาจะใช้แทนข้าวอะค่ะ แต่ส่วนมากถ้าเป็นคนอินเดียเขาจะทานกับแกงถั่วนะคะ แกงถั่วใส่เครื่องเทศหอมๆ มีประโยชน์มาก นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว แล้วจ้าเพื่อนๆ ให้ไหม้ๆนิดหน่อยหอมนิดหน่อยหอมนิดหน่อย ตามตะรันตามตาล ชึดชึดชึด นี่ อาบังมาเองอาบังมาเอง นี่แน่ นี่แน่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดเตา ร้อนร้อน นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเพื่อนพิมพ์จะไปชงกาแฟ ทานคู่กับกาแฟเป็นอาหารมื้อเช้า แค่นี้เราไม่พอนะคะ เราจะเติม งาดำ งาดำลงไป หอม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  นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ไปทานกันนะคะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ